ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย ทำใดต้องใจคน นั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตา ลดค่าราคาตน พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ จังหวัดอุดรธานี ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รูป จังหวัดหนองคาย ประมาณ เก้าร้อย รูป จังหวัดเลยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รูป จังหวัดสกลนคร ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย รูป จังหวัดหนองบัวลำพู ประมาณ แปดร้อย รูป และจังหวัด บึงกาฬ จำนวนประมาณ เจ็ดร้อย รูป ทั้งหมดทั้งมวลนี้เวลามาประชุมกัน ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้ เป็นความสุขได้เจอเจ้าคณะพระสังฆาธิการ สิ่งหนึ่ง ซึ่งต้องถือไปเสมอไปไหนต้องมีของติดมือไปก็คือยาอม ยาอม แล้วก็ยาวิเศษเสลดพังพรและยาดม ถวายพระเถรานุเถระเสมอ เมื่อไปถึง ถ้าหากว่าไม่มีไปติดไปท่านก็จะถาม วันนี้ไม่มียาอมเหรอ วันนี้ไม่มียาดมเหรอ ติดเป็นนิสัย ปีหนึ่งเจอกันหนึ่งครั้ง ก่อให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้ เป็นความสุขที่มีของให้ ของที่ชอบใจคือของที่เขาปรารถนาดังกล่าวแล้ว แม้ในประเทศอเมริกาพระเถระท่านมาจากประเทศอเมริกาท่านก็บอกโอ้ที่ประเทศอเมริกาตั้งห้าเหรียญ แต่เมืองไทยไม่ถึงขนาดนั้น ของบางทีอาจจะดูค่าน้อยแต่มันมีค่ามหาศาลสำหรับคนที่เจ็บคอ คนที่ไอ คนที่จะเป็นหวัด คนที่จะเป็นแผล และคนที่จะเป็นหนอง ฉีดแล้วก็หายาวิเศษเสลดพังพร ยาดมพอออกไปโอ้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นละอองก็ดี และไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องฝนก็ดีดมนิดนึงเพื่อให้คัดจมูกไม่ให้คัดจมูก ยาอม เดินทางไกลจะเจ็บคอมีอาการโอ้เจ็บคอเป็นเรื่องใหญ่ ทุกข์ยาก กลัวจะเป็นโควิดบ้างกลัวจะเป็นหวัดบ้างก็อมยาอมนี้ไป และบางท่านบางคนอมไว้ตอนกลางคืน เพื่อที่เกิดความไม่เกิดความระคายคอดังกล่าว ขออนุโมทนาสาธุการกับห้างหุ้นส่วนจำกัด โอ เฮียบเส้งเฮง ซึ่งมีศรัทธาประสาทะยิ่งใหญ่ไพศาล โดยเหตุว่า ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรงงาน สถานที่อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ กับ โรงผลิต ยา หอมยาอมดังกล่าว ง่ายแก่การไปดูแลและก็นำมาถวายดังกล่าว และเป็นศรัทธาของอากงอาม่าอยากทำให้อากงอาม่าอยากทำให้ชื่อเสียงเกรียงไกรอยู่ที่ไหนก็เป็นที่ชื่นใจของพระเถรานุเถระ อนุโมทนาสาธุการกับคุณมนชัย คุณสายสุนีคุณประภาแช่มปีดาและคุณวีกิจแช่มปีดาดังกล่าว ขอบุญกุศลจงมีแก่อากงอาม่า ผู้ ที่มีจิตใจดีใจใสใจสบาย รัก ลูกเสมอ ดูแลทุกอย่างให้ลูกด้วยความรักด้วยความผูกพันขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต ขอให้ความเป็นธรรม ที่ไม่ว่าจะเป็นคุณสายสุนีคุณประภาคุณมนชัยคุณวีกิจ ที่มีกับพี่กับน้องรักทุกคนทุกคนก็รักพี่รักน้องดังกล่าว จงประสบผลสำเร็จ พุทธ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเข้าของไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะสัง เงินทองไหลมานะชาลีติทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ